ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบามารีเอ็กอีกครั้งนึงนะคะ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัดคลิปเลยค่ะ เพราะว่า แบบเหมือนแบบ burn out อ่ะ รู้สึกแบบเออ คือเขาเรียกว่าไงอัดคลิปไว้ แต่ว่าไม่ได้ตัดต่ออะไรเงี้ย บางคลิปคือถ้าทุกคนเห็นก่อนหน้านี้ก็คืออัดไว้นานมากแล้วเพิ่งมาตัดต่อนะคะ วันนี้ก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวบามจะกลับกรุงเทพมันก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวมาอัดคลิปไว้หน่อยก็แล้วกัน แต่ว่าไม่รู้ว่าจะตัดได้ตัดต่อเมื่อไหร่นะคะทุกคนน่าจะเห็นรูปปกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ ของจากแบรนด์ที่ถูกและดีก็คือแบรนด์ dazzleme นั่นเองนะคะ เป็นแบรนด์ที่ปาล์มเคยใช้ lip tint ของเขาแล้วก็รีวิวไปนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรองพื้นแล้วก็แป้งนี่เลยค่ะชวิง นี่นะคะเป็นของ dazzleme นะคะ อันแรกเป็น dazzleme Foundation มี เอส เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ สามบวกนะคะ อันนี้เป็นสี Yellow Beige ดับเบิลยู แปดศูนย์ห้า ซึ่งอันนี้มันจะเข้มกว่าผิวปาล์มไปนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้คือ dazzleme Loose Powder ค่ะ ปาล์มได้มาในราคาอันละ ห้าสิบ บาท สองอัน หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะคะ ยังไม่ได้ลงกันแดดเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะใช้ตัวนี้ไปเลยก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวมันจะให้ดูเนื้อก่อนนะ คือจริงๆอาจจะใช้จะซื้ออีกเบอร์หนึ่งแต่ว่าอีกเบอร์หนึ่งมันหมดนะคะ ที่ร้านแบบบอกว่าหมดอะไรเงี้ย ก็เลยได้เบอร์นี้มา ก็ถามไหมคะว่ามันเข้มไหมอะไรเขาบอกว่าไม่เข้ม แต่จริงๆอ่ะมันจะเข้ม มันจะเหลืองเห็นป่ะทุกคน มันจะมีความเหลืองกว่าผิวปาล์มอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้เกลี่ยให้ดูเห็นป่ะ มันจะเหลืองกว่าผิวปาล์มนะคะ เนี่ยเห็นป่ะหน้าอะไรเงี้ย แต่พอลง ลงจริงๆอ่ะ มันก็เหมือนว่าพอดีผิวอ่ะ แต่ในความรู้สึกของปาล์มมันรู้สึกว่ามันอยากได้อะไรที่มัน เขาเรียกว่าไงอ่ะ มีความไบรท์กว่านี้เออ นะคะ คือทุกคนเดี๋ยวซูมให้ดูก่อนมันประมาณนี้เนาะ มันจะลงครึ่งหน้าให้ดูก่อนก็แล้วกันนะ อันเนี้ยใช้บ้างไม่ใช้บ้าง เพราะว่าสีมันแบบ ไม่ถูกใจอ่ะ ปาล์มชอบสีที่มันมีความ ไบรท์กว่านี้นะคะ แต่สีนี้ก็โอเคค่ะ ใช้กับฟองน้ำอะไรก็ได้ที่คุณมีนะคะ นี่ ก็จะค่อยๆปั๊มลงไปที่ผิวหน้านะคะ เนี่ยพอดูใน เขาเรียกว่าไงดีวะ คือดูในหน้าจออ่ะมันไม่เข้มนะ เหมือนแบบสีผิวพอดีเป๊ะเลยพอดูในหน้าจอ แต่ว่าดูในกระจกอะค่ะ มันจะเหลืองกว่าผิวปาล์มไปนิดหน่อย ฉะนั้นปาล์มเอา ความจริงจากกระจกนะ แต่ว่าตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะแบบ ปกปิดดีอะสำหรับตัวปาล์มที่ผิวไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะคะ ผิวปาล์มก็จะมีกระบ้างเล็กน้อย รอยคล้ำใต้ตานิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ริ้วรอยใต้ตาที่หนักหน่วงมากๆเลยนะคะ เราก็จะ ค่อยๆ tap tap dab dab เข้าไป พอเกลี่ยเกลี่ยไปอ่ะ สีก็โอเคนะ สีแบบเป็นโทนเหลืองที่โอเค ให้การปกปิดที่ดีอ่ะ อืม กริบมาก รู้สึกว่าตอนนี้หน้ากริบมาก แล้วรู้สึกมันบางเบาอ่ะ มันไม่ได้แบบหนาตึบอ่ะ มันให้ความปกปิดที่เยี่ยมยอด แต่ว่าก็รู้สึกว่าสบายผิว อุ้ยชอบอ่ะ หน้าเนียนมาก แต่ว่ามันจะมีความเหลืองอ่ะ อยากได้ความขาวกว่านี้ สำหรับตัวปาล์มนะ ปาล์มเป็นคนที่ชอบหน้าวอกวอก ทุกคนต้องเข้าใจแบบ หลายคนอาจจะเพิ่งเข้ามาชมคลิปของปาล์มแล้วแบบไหนแกบอกว่าหน้าเหลือง ไม่ได้เหลือง มันไม่ได้เหลืองสำหรับทุกคนไง แต่มันเหลืองสำหรับฉัน คือฉันน่ะชอบหน้าขาว คือแบบฉันแบบเวลาใช้ฉันใช้เบอร์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ฉันอะไรก็ได้ขอหน้าขาวไว้ก่อน เพราะว่ารู้สึกว่าการหน้าวอกอะมันก็ดีกว่าหน้าเทาปะวะแก ฉะนั้นฉันรู้สึกว่าฉันอยากหน้าวอก <laughs> แต่นะตอนนี้คือชอบผิวมาก รู้สึกว่ามันเนียนกรีบเลย ดีงามพระรามแปด แบบหน้าไม่มีรูขุมขนใดๆเลย สบายหน้าจัง แต่แบบปกปิดกริบ งง โอเค แล้วก็มาใช้แป้ง Dazzle Me นะคะ Loose Powder เบอร์ศูนย์หนึ่งค่ะ Love Creamy พับเขานุ่มมากเลยนะแก แต่ว่ามันก็จะเกลือกกลางนิดนึง แกเห็นไหม ความเกลือกความกลาง สีมันก็จะออกเป็นสีแบบโทนเหลืองๆ นวลๆ นะคะ จริงๆอ่ะปาไม่ต้องใช้แป้งก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นคนผิวแห้งใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้ลองใช้ไปแล้วค่ะ แล้วรู้สึกว่าหน้าแม่งโคตรนวลเลย ดูดิ หน้านวลมาก หน้านวลเนียนมากๆเลยอ่ะพอลงแป้งอ่ะ คือเนื่องจากว่าแป้งมันเป็นสีขาวสุดใช่ป่ะ พอลงแล้วหน้าผ่องเลยอ่ะ เออชอบมาก ดีอะไรแบบนี้ดูดิกันดูหน้าเนียนมากคุณ Love Potion Buddy นะคะ เป็น lip oil ซอการ์ดเบอร์ Magic Lip Oil Barbie Rose ค่ะ อันนี้คือดีมาก ความชอบ lip oil อันนี้ที่สุดเท่าที่เคยใช้มาสามแบรนด์สี่แบรนด์ก็คือ เอ่อ มันกลิ่นหอม แล้วก็จะได้เป็นความ tint ๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ย tint ๆแบบนี้เลย แต่งหน้าไปเลยดีกว่าเนาะ ใช้ Love You ของ Pink Fat สี พี ศูนย์สี่ ซื้อมาเนิ่นนานแต่ก็ไม่ได้ใช้สักที ใช้คัดเบ้าไปด้วย ทาตาไปด้วย น้องจะต้องกลับกทมพรุ่งนี้ก็คือว่าแม่กับพ่อบำจะกลับจากต่างจังหวัดก็คือบ้านเกิดของพ่อเขาอะนะคะ แล้วทีเนี้ยไม่มีใครเฝ้าแมว ที่กทมมีแมวอยู่ตัวหนึ่งชื่อสมทรงนะคะ ไม่มีใครเฝ้าแมว พ่อก็เลยให้กลับบ้าน ไปเฝ้าแมว คือถ้าจะเอามาระยองคงไม่ได้ค่ะ เพราะว่าแมวตัวนั้นน่ะเป็นแมวป่วย เป็นแมวเขาเรียกว่าไงดีอะ แมวมีโรค เอ่อ มีโรคมะเร็ง เป็นเบาหวาน อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นแมวมีโรคอะ แล้วก็ตัวกลิ่นตัวแรง เพราะว่าเขาลิ้นของเขาเป็นมะเร็ง แล้วทีเนี้ยมันเป็นแผล ฉะนั้นเขาจะมาอยู่ร่วมกับพวกนี้ไม่ได้ค่ะ เขาจะต้องแยกอาหาร ก็เลยเราจะต้องกลับกทม ไฮไลท์ก็ลูกรักตัวเดิมตัวดัง แอชลีย์ปะ เออ อโอบิว อุ้ย อุ้ย ชอบ ใช้ NARS Laguna ที่เก่ามาก ไม่ค่อยได้ใช้ แต่ก็ต้องใช้หน่อยละ เพราะว่าซื้อมาแล้ว มันมี shimmer มันก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เขียนคิ้วเหมือนเดิมค่ะ เมลินดอร์ อันนี้เบอร์อะไรวะ เบอร์สาม จะใช้สีกลางกับสีเข้มลงไปก่อนที่หางคิ้วนะคะ อย่างนี้ แล้วก็ใช้สีอ่อนค่ะ ทับลงไป มันเป็นคนมีคิ้วเยอะอยู่แล้วนะ แค่แบบเติมๆก็พออะไรเงี้ย ขี้เกียจกันคิ้วแล้วตอนนี้ รู้สึกว่าเวลาไม่กันคิ้วมันก็โอเคนะ มันก็ไม่ได้ดูแบบทุเรศหรือว่าทุลัง เธอหรือว่ารู้สึกเหมือนฉันไหมหรือว่าพี่ปาล์มกันคิ้วหน่อยก็ดีนะทำไมคิ้วเข้มอย่างนี้ เฮ้ยขี้เกียจกันน่ะ เนี่ยพอไม่กันมันก็คิ้วใหญ่ <laughs> แบบนี้เขียนเขียนแล้วมันคิ้วแบบใหญ่โตมาก แต่ความจริงก็คือเขียนตามรูปคิ้วที่เรามี แต่มันเนื่องจากว่าคิ้วมันเยอะ พอคิ้วมันเยอะมันจะเติมร่องใช่ไหมพอเติมร่องปุ๊บคิ้วใหญ่เลย แต่ไม่อยากกันแล้วอะว่าจะเมาเรื่อง Miss Grand ซะหน่อย คือหลายๆคนน่าจะรู้นะว่ามันเป็นคนที่ชอบน้องหมูไอ้น้องหมวยแล้วน้องเหมยอะไรเงี้ย แต่จริงๆก็รู้สึกว่า performance น้องอะยังไม่ถึง top ไฟว์อะ top สิบเอ็ด ปั๊มว่าโอเคอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้สงสารน้องอะน้องโดนด่าเยอะมากรู้สึกแบบ คือตอนที่มีคนเอ่อแบบประกาศควีนภาคใช่ป่ะคะ แล้วคนก็แบบนางฟ้ากับอึ่งนางฟ้ากับหมูอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าอีพวกเนี้ยบูลลี่เก่งอีเหี้ยเป็นคนชั่ว คือไม่อยากให้คนอื่นบูลลี่แต่ว่าตัวเองอะไปบูลลี่เขา เขาผิดเหรอวะที่เขาได้ top ห้าคือตัวนางงามไม่ผิดเลยนะคะ นางงามไม่ผิดเลย อยู่ที่บอสเท่านั้นว่าเขาจะจิ้มใคร ซึ่งเขาจิ้มน้องเหมยจ้ะ จิ้มลูกสาวอีฉันจ้ะ ที่อีพวกบูลลี่เขาเนี่ยไปให้แกรนเขาทำการฟ้องร้องดีปะ แล้วแบบบางคนแบบว่าตัวจริงเหมยไม่ได้เลยหน้าตาเหมือนตั๊กตั๊กตั๊กแตนชลดา คุณตั๊กแตนชลดาสวยนะตัวจริงฉันเคยเจอเขาฉันว่าเขาก็สวยในแบบของเขาอะแล้วทำไมมึงไปบูลลี่เขามึงยังใช้รูปอวตารเลยอีสัตว์นะอย่าสารแนไปบูลลี่เขาถ้ามึงยังไม่ใช้รูปจริงในการคอมเมนต์แหม หน้าตาอย่างกับกะลามะพร้าวมั้งอะมึงอะน่ะเออ อีพวกบูลลี่นี่คือ ทุเรศอะ ด่าสักกรุบนะด่าสักกรุบโอเคทุกคนเดี๋ยววัมจะไปใช้ชีวิตก่อนเนาะ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วน่าจะประมาณบ่ายโมงอะค่ะ เดี๋ยวมันจะไปดู Parasite ด้วยใครดู Parasite แล้วบอกกันบ้างสิว่าเป็นยังไงดิฉันดูไปสามตอน ก็ถือว่าโอเค ลงทุน Netflix เพื่อ ลงทุนสมัคร Netflix เจ็ดวันไปซื้อร้านร้านหนึ่งมาว่าเออ จะมาดู Parasite สิ เฮ้ยตรงนี้สวยนะอ่ะเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีค่ำๆก็แล้วกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้หน้าเนียนมากหน้าเนียนแบบงงๆ
ทุกคนเห็นแมวแล้วปะโอเค ผมจะ ล้างหน้า แปรงฟันนอนแล้วนะคะก็ใช้เป็น dazzleme วันนี้ นั่นเองซึ่งเรารู้สึกว่าหน้าแม่งโคตรเนียนเลยอะ โคตรเนียนชอบมากรู้สึกแบบ เฮ้ยมันติดทนอะเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มกว่าๆแล้วนะคะก็ มันยังอยู่ติดทนหน้าได้อย่างดีแล้วช่วงนี้เนี่ยอากาศประเทศไทยไทยแลนด์มัน ร้อนมากแต่ว่า เออวันนี้ก็อยู่แต่ในบ้านนะออกไปพาลูกออกไปเดินเล่นนิดหน่อยช่วงแบบใกล้ๆเย็นๆน่ะซึ่งตอนนั้นก็ยังแดดร้อนอยู่นะ พาน้องๆพาพาลูกออกไปเดินใช่ปะแดดก็ยังร้อนอยู่แล้วก็แบบโหพอกลับเข้ามาเหงื่อก็ไหลนะแต่ว่าหน้าก็ยังเป๊ะอยู่ หน้าก็ยังเป๊ะอยู่คือดีอ่ะพอคือตอนแรกอะปามแบบกังวลเรื่องสีเนาะว่ามันจะสีเหลืองไปกับผิวปามเนี้ยแต่พอใช้จริงๆแล้วมันโอเคมากๆเลยผิวมันสวย มากๆเลยนะคะนี่หน้ามันยังอยู่แบบดีมีสุข ดูในกระจกแล้วก็ หน้าดีก็คือชอบแหละแต่ว่ามันชอบแป้งฝุ่นปามว่าแป้งฝุ่นมันนวลเนียนคุมมันแล้วมันเบลอรูขุมขนไปด้วยอะนะคะซึ่ง love มากราคาถูกและดีสามารถซื้อได้ใน Shopee Lazada หรือว่า EVEANDBOY Beautrium มีนะคะสำหรับ dazzleme นะคะวันนี้เดี๋ยวปามจะไปล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำแล้วแล้วก็จะไปเขียนนิยายพรุ่งนี้จะกลับกทมแล้ว นะคะก็หน้าหน้าหน้าอ่ะเดี๋ยวพูดคือมันมีตกร่องบ้างเล็กน้อยตรงนี้เนาะเห็นไหมแล้วก็จะมีมันๆช่วงจมูกเนี่ยแต่เพราะว่าปามอะลงไฮไลท์เยอะด้วยนะเออมันๆช่วงจมูกอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนอื่นปกติมากแล้วก็อยู่ติดทนชอบตอนนี้คือชอบเลยแล้วก็แบบหน้ายังรู้สึกแบบ ยังมันมันยังรู้สึกติดผิวอยู่อ่ะมันไม่รู้สึกแบบบางทีเหมือนเราใช้แล้วพอผ่านไประหว่างวันมันเหมือนแบบมันหายไประหว่างวันเข้าใจว่ามันมีความเหมือนแบบ ละลายอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันยังอยู่ติดผิวแล้วแป้งดีมากถ้าให้แนะนำปามขอแนะนำเป็นแป้งแต่ว่าคอมโบด้วยกันแล้วมันดีอ่ะชอบดูดิ น้อยยังดีเลยไม่อยากล้างหน้าเลยเพราะว่ามันดี <laughs> ไม่อยากล้างหน้าแต่ว่าต้องต้องล้างแล้วจ้าอะไรอย่างนี้นะคะก็แอบมีตกร่องบ้างถ้าใครเหมือนคนที่มีหลุมสิวหรือว่า ริ้วรอยแบบปาล์มแนะนำว่าให้ใช้ primer เฉพาะจุดนะคะในการเหมือนแบบ ลงก่อนเพื่อว่าตัวรองพื้นมันจะได้ไม่แบบตกร่องเลยไงแต่ปาล์มไม่ไม่ซีเรียสเรื่องความตกร่องเพราะว่าปาล์มเป็นคนที่มีริ้วรอยใต้ตาอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าใครเครียดก็ ใช้ primer นะจ๊ะโอเคทุกคนคือแล้วก็อัดมุมเสยเลยนะแล้วคางกูก็เป็นอย่างเงี้ยอืมแต่ว่า ชอบนะคะชอบแล้วก็ของถูกและดี love มากเดี๋ยวพรุ่งนี้จะแต่งหน้าใช้อันเนี้ยไปกรุงเทพดีกว่ารู้สึกว่ามันน่าจะติดเชิญโอเควันนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วจ้ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะนี่ฉันเหมือนแม่บ้านเลยแต่จริงๆคืออันเนี้ยมันเป็น ของโมชิโมชิเดี๋ยวคุยกันเนาะเป็นของโมชิโมชิก็คือแบบว่าถ้าคุณสระผมมาแล้วก็ใช้อันนี้ ซึ่งปาล์มเนี่ยมีสามอันสีเขียวสีครีมแล้วก็สีขาวเพราะว่ามันดีมากมันทำให้ผมที่น้อยๆของปาล์มเนี่ยมันแบบแห้งไวอ่ะมันแห้งไวมากแล้วก็ราคาหกสิบเก้าบาทซื้อได้ที่โมชิโมชิใครอยู่ระยองเหมือนปาล์มไปที่แพชชั่นระยองได้นะคะมีขายหกสิบเก้าบาทไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเลยนะคะแต่ว่าใน Shopee เหมือนไม่มีมั้งไม่รู้เหมือนกันก็ลองดูเนี่ยน่ารักเชียวแต่ว่าเหมือนเชฟปะมาสเตอร์เชฟ <laughs> โอเคไปแล้วค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยตามมาในโซเชียลมีเดียด้านอื่นด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยไม่งั้นคุณจะพลาดของถูกและดีไม่เกินสามร้อยบาทเท่านั้นวันนี้ไปแล้วค่ะขอบคุณมากที่ติดตามชมคลิปนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ